วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จออกแทนพระองค์ณวังศุโขทัยพระราชทานพระวโรกาสให้นายสุเมธตันติเวชกุลประธานคณะกรรมการดำเนินงานรางวัลวรรณกรรมสร้างสรรค์ยอดเยี่ยมแห่งอาเซียนหรือซีไรต์นำนักเขียนที่ได้รับพระราชทานรางวัลวรรณกรรมสร้างสรรค์ยอดเยี่ยมแห่งอาเซียนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เฝ้ารับพระราชทานโล่รางวัลพร้อมกับผู้สนับสนุนการจัดงานเฝ้ารับพระราชทานโล่ที่ระลึก รางวัลซีไรต์เป็นรางวัลที่มอบให้แก่นักเขียน สิบ ประเทศอาเซียนได้แก่บรูไน กัมพูชา อินโดนีเซีย ลาว มาเลเซีย เมียนมา ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ ไทย และเวียดนาม ซึ่งโรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลกรุงเทพร่วมกับหน่วยงานต่างๆจัดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เพื่อให้เห็นความสามารถด้านสร้างสรรค์วรรณกรรมของนักเขียนในกลุ่มประเทศอาเซียน และทราบถึงโภคทรัพย์ทางวรรณกรรม ทรัพย์สินทางปัญญาวรรณศิลป์ รวมทั้งส่งเสริมและจรรโลงเกียรติอัจฉริยะทางวรรณกรรมของนักเขียนผู้สร้างสรรค์และส่งเสริมความเข้าใจและสัมพันธภาพอันดีในหมู่นักเขียนและประชาชนในกลุ่มประเทศอาเซียน โอกาสนี้พระราชทานพระดำรัสความตอนหนึ่งว่างานวรรณกรรมนั้นเป็นงานศิลปะประเภทหนึ่งที่มีอิทธิพลต่อความคิดของคนในสังคมนักประพันธ์ผู้สร้างสรรค์งานวรรณกรรมจึงต้องมีความรู้กระจ่างแจ้งในเรื่องที่เขียนบนพื้นฐานของทัศนคติที่ถูกต้องเพื่อให้สามารถยกระดับจิตใจและปัญญาของผู้อ่านให้มีความรู้ความคิดที่ถูกตรงและมีความเข้าใจผู้อื่นรวมทั้งเข้าใจโลกและชีวิตหวังว่าท่านทั้งหลายจะสร้างสรรค์ผลงานที่ดีต่อไปและขอแสดงความยินดีที่ท่านได้รับรางวัลอันเป็นเครื่องรับรองว่าท่านคือนักประพันธ์ผู้สร้างสรรค์ผลงานอันทรงคุณค่าต่อภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างแท้จริง จากนั้นเวลา สิบหกนาฬิกาสองนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จแทนพระองค์ไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลอุทิศถวายพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตณ วชิราวุธวิทยาลัย โอกาสนี้ทรงวางพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพวงมาลาส่วนพระองค์แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว จากนั้นเสด็จไปยังหอประชุมวชิราวุธวิทยาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยทรงกราบนักเรียนเป่าแตรนำเพลงมหาวชิราวุธราชสดุดีและร้องเพลงมหาวชิราวุธราชสดุดีสรรเสริญพระเกียรติคุณแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว นักเรียนสวดวชิราวุธานุสรณคาถาของสุชีโวภิกขุ น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างโรงเรียนมหาดเล็กหลวง หรือวชิราวุธวิทยาลัยในปัจจุบัน แทนการสร้างวัดประจำรัชกาล โดยทรงเล็งเห็นว่าหากทรงสถาปนาพระอารามขึ้นใหม่ จะเกินความจำเป็นในส่วนบำรุงพระพุทธศาสนา สิ่งที่จำเป็นในขณะนั้นคือการให้การศึกษาแก่ราษฎร ในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เปิดรับนักเรียน และถือเป็นวันพระราชทานกำเนิดโรงเรียน จากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องไทยธรรมทรงศีล เมื่อพระธรรมวชิราธิบดีเจ้าอาวาสวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม ถวายพระธรรมเทศนาจบ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องบูชากระบะมุกที่หน้าพระสวดธรรมคถา พระสงฆ์สี่รูปสวดพระธรรมคถาจบ ทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมบูชากันเทศ แล้วเสด็จไปยังห้องสดับปกรณ์ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงทอดผ้าไตรถวายพระสงฆ์สดับปกรณ์ห้าสิบเอ็ดรูป พระสงฆ์สดับปกรณ์ทรงหลังทักษิโณทก พระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก จากนั้นเสด็จไปยังห้องพิธีนักเรียนร้องเพลงเราเด็กในหลวง ซึ่งเป็นเพลงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว วงจุนดุริยางค์บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีบทพระสุบิน พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่อันเป็นคุณูปการต่อประเทศชาติและประชาชน ทรงได้รับการถวายพระราชสมัญญาว่าสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าทรงครองสิริราชสมบัติเป็นเวลา สิบห้า ปี โดยเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสามนาทีเสด็จแทนพระองค์ไปยังสวนลุมพินี ทรงถวายราชสักการะพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการนี้ทรงวางพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และพวงมาลาส่วนพระองค์ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสรณ์ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานที่ดินณทุ่งศาลาแดงสำหรับจัดสร้างสยามรัฐพิพิธภัณฑ์เพื่อจัดแสดงสินค้าเป็นครั้งแรกและจัดให้เป็นสวนสาธารณะสำหรับประชาชน ต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดได้พระราชทานชื่อว่าสวนลุมพินี โดยวันนี้ยังมีคณะองคมนตรีรวมถึงหน่วยงานต่างๆอาทิคณะรัฐมนตรีกองทัพบกกองทัพเรือ กองทัพอากาศสำนักงานตำรวจแห่งชาติและสถาบันการศึกษาต่างๆร่วมวางพวงมาลาณพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเพื่อแสดงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ